สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวสิบสองหางทุกท่านนะคะ นี่ก็คือคลิป สิบสองหางเข้ายากจุงเบย อันนี้ก็ดูรูปไปก่อนนะคะ นี่คือเป็นรูปของไป พี วี พี สิบ สิบ มา ซึ่งก็คือกราฟิกของเราเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันอาจจะเกิดจากคอมเรา ซึ่งจริงๆมันก็เป็นแค่ด่านเดียว ก็ดูรูปนี้ไปพลางๆก่อนละกันเนาะ จริงๆอ่ะสาเหตุของ เอ่อ เข้ายากจงเวยก็คือเกมของเราเนี่ยมันมีปัญหาจอขาว ซึ่งเพื่อนๆดูในคลิปนี้นะคะ ก็คือพอเราจบ mission พี วี พี ทุกอย่างที่เป็น พี วี พี อ่ะ จริงๆมันจะมีปัญหาเฉพาะ พี วี พี เนี่ย พอจบ mission เสร็จปุ๊บ มันก็จะจอขาวตอนที่กดรับของแล้วออกเกม ก็คือช่วงนั้น ช่วงที่ว่ากดเข้ากิลด์หรือว่าเข้า mission camp จะเห็นว่าเกมอ่ะมันกำลังโหลดอยู่ ก็คือมันจะมีไฟแดงกระพริบกระพริบอยู่ตรงนี้ แต่ก็คือมันก็ยังไม่เข้ามาที่หน้าจอปกติสักที ก็คือกล้องวิดีโออัดเนี่ย อัดหลังจากที่มีจอขาวเนี่ยนานมากแล้วนะคะ เนี่ยจอก็ยังขาวอยู่หลังจากจบเกม เราถ่ายให้ดูว่าเราไม่ได้โกหก เราไม่อยากจะถ่ายผ่านแคปหน้าจอเดี๋ยวจะไม่มีการรู้ ก็เลยมาถ่ายวิดีโอด้านนอก เห็นไหมคะ อันนี้โหลดจบแล้ว ก็คือเข้าเกมไม่ได้แล้ว ทุกอย่างกลับมาสู่สภาวะปกติแล้ว ก็กลายเป็นว่าดิฉันก็จอขาวว่างเปล่าปกติ นี่เน็ต สิบเมกนะคะ เน็ตไม่เคยงอแงเลย แต่กิงก็ไม่อยากจะโทษเกมหรอก คิดว่าอาจจะเป็นคอมเราไม่ดีก็ได้อะไรอย่างนี้ นี่ก็ออกมาหน้าจอปกติและเห็นโลโก้ สิบสองหางออนไลน์ให้รู้ว่ามันไม่ได้ story อะไรอย่างนี้ เป็นอะไรที่จอดมาก ซึ่งเวลาออกเนี่ยเราก็ต้องออกด้วยวิธีนี้เท่านั้น ถ้าออกวิธีอื่น หรือแค่กด Alternate เอฟ สี่ เนี่ย ก็คือคอมค้างไปเลยต้องรีเซ็ตออกอย่างเดียว แล้ว จี เอ็ม ก็บอกว่า คือส่งไอตัวเกมการ์ดอะมาให้เขาดู เขาก็บอกว่าของเราอะไอที่ด้านข้างจออะมุม มุมขวาล่างซ้ายอะไอมุมขวาล่าง เออ มันอาจจะมีไอคอนอะไรที่ไปรบกวนพวกบิดพวกอะไรอย่างนี้ ดิฉันจะบอกว่าไอคอนด้านขวาล่างของดิฉันมีแค่การ์ดจอกับ sound card สองอย่างนะคะ ไม่มีอย่างอื่น นี่ก็ต้องรอเข้าเกมขาวกว่าจะเข้ามาได้ ก็รอไปก่อน ดูรูปฮอบบิทหนึ่ง หนุ่มหล่อหนึ่งคนและเคนแคะ อันนี้เข้าเกมไปแล้วนะคะ พอดีว่าซื้อจอใหม่ต้องเป็นจอ พันหกคูณเก้าร้อยค่ะ อ่า ไอ้ที่เป็นจอเก่าก็เป็นเหมือนกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องกราฟิกจอขยายอะไรแบบนี้ อ่า เริ่มเข้าเกมแล้ว อันนี้ก็เกมการ์ด อันนี้เพิ่งโหลด patch ไปก่อนนั้น มันก็เลยเข้าง่าย ปกติเวลาโหลด patch ใหม่ปุ๊บ เข้าเกมธรรมดาก็จอขาวต้องอัปเดตการ์ดจอใหม่แต่ แต่นี่ดีที่ว่าแมท patch ใหม่มันเข้าเกมแล้วมันง่ายมันโอเค นี่รอ End Protect นะคะ รอนานนิดหนึ่ง โชเชะ เร็วๆสิจ้าที่รัก อ้าว มาแล้ว เอาเข้าเกมไปเลยเซิร์ฟแครอทนะคะ ไม่ได้ใช้โปรนะคะ เราไม่อยากให้เห็นรหัส เซิร์ฟเวอร์ full นะคะ เราก็ต้องเข้าไป แน่ เราก็ต้องใช้วิธีเข้าเรื่อยๆ รู้ รู้สึกว่าทุกคนก็จะเจอปัญหาแบบนี้นะคะ เข้ายาก อันนี้ เฉยๆค่ะ ชินแล้ว เล่นมาปีกว่า อันนี้เข้าได้แล้ว ก็ประมาณนั้น จริงๆที่จะให้ดูก็คือว่ามันจะเป็นเฉพาะจบ mission พี วี พี นะ ถ้าเป็นจบ mission อย่างอื่นก็คือมันก็จะไม่เป็น อย่างเช่นเราไป mission ไปเวลอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าไปเวล ด่านเดิมซ้ำๆบ่อยๆ ด่านที่มันค่อนข้างที่จะกินกราฟิก เออ อย่างเช่น สิบเอ็ด ทับหก ด่านซันๆเป็นลมอะค่ะ อันนี้ก็จะเข้ายาก อันนี้ก็เข้าเกมละ เราจะเห็นว่าตัวไฟแดงๆก็คือมันกำลังโหลดเราเข้าเกม อันนี้คือเข้าได้ละ ช่วงเข้าอะมันจะเข้าง่าย แต่ช่วงจบ mission ก็คือมันจะยาก แต่ว่าเราไม่มีช่วง จบ mission ที่ดูก็จะมีตอนแรกอะให้ดูก็คือจบ mission พี วี พี พอดีว่า พี วี พี แบบ map ใหญ่หมดไปแล้ว พี วี พี เนี่ยมันเป็นหมด ไม่ว่าจะเป็นทั้ง เอ่อ สามสาม ห้าห้า เจ็ดเจ็ด แต่ห้าห้านี้แล้วแต่โชค ห้าห้าสามสามนี้แล้วแต่โชค แต่เจ็ดเจ็ด ค่อนข้างจะบ่อย เจ็ดเจ็ดกับเงา โหเงานี่ แต่เวลาไป พี วี พี อะไรไม่แหลกนะคะ ก็จะปกติมาก อันนี้จอขาวอีกแล้วครับ โห กว่าจะมา จริงๆมันขาวนานแล้วแหละ อาจจะโม้ เนี่ยค่ะ ให้รู้ว่าเน็ตของเราเนี่ยมันเป็นเน็ต ทีบอร์ดแบนนะคะ สิบเมกนะคะ เน็ตไม่งอแง เราจะดูว่าในเกมเนี่ยก็คือมันไม่แหลกไม่กระตุก มันอาจจะแหลก บ้างใน เอ่อ ในตลาด อันนี้มันเป็นธรรมดาค่ะ ทุกคนก็อาจจะอยู่ในตลาดอาจจะแหลกบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แค่เซ็งว่า เออ บางทีมันจอขาวมัน มันนานเกินไปอะไรเงี้ย เวลาจบ พี วี พี คนก็จะ จะบอกว่ามันเป็น อยู่ที่การเชื่อมสัญญาณ ดิฉันจะบอกว่าเน็ตของดิฉันเนี่ยก็คือมันดีมาก ครับ จอขาวละ อันนี้เราก็จะให้ดูว่า มันช้าอีก กรณีหนึ่ง ก็คือการเข้า mission บางทีว่าเราจุดสตาร์ทแล้วชาวบ้านเขาเดินไปถึงครึ่งกิโลแล้ว เรายังอยู่จุดเริ่มต้นอะไรแบบเนี้ย ก็ขออนุญาตเอาหมานะคะ ไปทดสอบ ในด่านนี้ อันนี้เราอัดคลิปก่อนนะ แล้วเราค่อยมาอัดเสียง อือหือ ไง วันนี้มาทำอะไรดีล่ะ มาช่วยงานให้ฉันทีสิ ฉันขี้เกียจทำงาน อะไรอย่างนี้เป็นต้น หลอกใช้เหล่าหางนะคะ แพนด้าแดง มามามาทำงานให้เราทีสิ เราจะทำงานเอกสารจริงๆแล้วมันป๊อตมันกลัวค่ะ ซะอย่างนั้น เอาเข้าไปรอแล้วนะคะ ด่านสันๆเป็นลม นี่ข่าวว่าอีฉันก็คอสั้นๆนี่ เข้าเกมไปแล้วนะคะ โอ้โห ดูความว่องไวโปรไปเนี่ย เขาไวมากเลย จริงมันไม่ใช่โปรนะคะ ฉันตัดต่อคลิปเองค่ะ อย่างนี้ นิดหน่อยก็หาว่าโปรนะ โปรผิดอะไร เราแค่เป็นเครื่องผงซักฟอก อะไรอย่างนี้ เอาไม่ใช่ เอ้ย ไม่ใช่สิ มันเป็นน้ำยาขัดส้วมนี่ เป็นโปร อะไรอย่างนี้เป็นต้น เขาเกมมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ หมาของเราค่ะ เมียไกเซอร์ มันเคยมีประวัติโด่งดังค่ะ แฉออกบิ๊กบัก อ๋อ โดนเรื่องบั๊กอะค่ะ บั๊กเลือดเยอะ อาจจะมีความ อาจจะเกิดจากความขี้ฉาของคนนิดหน่อยที่เห็นว่าเลือดเยอะในสมัยที่เลเวลแค่ห้าสิบอะไรอย่างนี้ ทำไมอะ ออฟวิทได้ดีแล้วมันผิดตรงไหนอะไรอย่างนี้ หมาดำเลือดเยอะไง ไม่มีใครเคยเจอ แต่ช่างมันเถอะอันนี้ อันนี้ก็เลือดน้อยละ มีเจ็ดห้าแล้ว คงเป็นไปไม่ได้แล้ว <laughs> ดูนะคะทุกคนเขาวิ่งแล้วแมวมันฟงฟนฟันฟันแล้ว เขาไปถึงกิโลนึงเลยดิฉันเพิ่งจะได้เดินอ่ะ ลองคิดดูสิ นี่แหละ สิบสองหางเข้ายากจงเบย นี่คือความน่าเศร้าของดิฉันนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาดูคลิป ถ้าเกิดทุกคนเข้าใจว่าคลิปนี้มันจะสื่อถึงอะไรก็กลับไปดูตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะคะ ก็คือว่ามันนั่นแหละ จอขาวเข้ายาก ขอบคุณทุกคนที่เสียเวลาดูค่ะ คงจะบอกว่าเอาเวลาเจ็ดนาทีของกูคืนมาอะไรอย่างนี้ <laughs> บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ